ขาหมูทอดกรอบๆ พี่น้อง มากินกับตำซั่วเผ็ดๆ ส่วงๆ พี่น้อง ถือติบข้าวถือแนวกินมาซุมกันเด้อ แลงนี้พี่น้องมาเด้อครับ
ตอนแรกคิดว่าสิถ่ายบ่ได้พี่น้อง <coughs> ไข้สูง ไข้ขึ้นสูง ไข้เป็นไข้ครับ <coughs> ไอเบิดคืน บ่ทันบ่ได้นอน ตัดสินใจครับ ย้านพี่ย้านน้อง <coughs> คิดฮอด ก็เลยมาถ่ายครับ <laughs> เจอกันค่ำๆ เนี่ยครับ มื้อนี้
สวัสดีครับพี่น้อง มามื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขาหมูทอดกรอบพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาได้ขาหมูมาก็มาหั่นเป็นแว่นพี่น้อง ทั้งข้างลายยาวนะครับ นี่หั่นประมาณนี้ครับพี่น้อง แล้วเฮาก็จะเอาไปต้มเลยพี่น้อง ต้มให้มันสุกครับ นี่ปาด หั่นไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ หน้าตาจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปลงหม้อต้มเลยพี่น้อง ต้มทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง นี่ปิดฝาไปเลยครับ ปิดปุ๊บนี่ครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งนี่ครับ สุกแล้วเฮาก็เอามาใส่ไม้ตะเกียบหรือไม้ลูกชิ้นพี่น้อง ส้อมก็ได้ครับ เอามาจิ้มหนังมันพี่น้อง หนังตัวนี้ครับ จิ้มๆ ไปเลย พอประมาณแล้วเฮาก็เอามาทาน้ำส้มสายชูนะพี่น้อง นี่จิ้มไปเลยครับ นี่ แล้วก็เฮามาใส่ลงหม้ออบพี่น้อง หม้ออบความร้อนเนี่ยผมจะอบอยู่ประมาณ 40 นาทีพี่น้อง ความร้อนอยู่ที่ 220 ครับ 40 นาทีครับ แล้วเฮามาทอดต่อพี่น้อง นี่ทอดใส่น้ำมันอุ่นๆ ครับ น้ำมันบ่ต้องแฮงหลายครับ แรกๆ เพราะว่าทอดให้มันสุกอีกจักหน่อย มันกรอบจักหน่อย เฮามาเร่งไฟทีหลังพี่น้อง นี่ทอดพลิกไปพลิกมาพี่น้อง พลิกไปเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ สุดท้ายนี่เร่งไฟแฮงแล้วก็มาลงทอดอีกรอบหนึ่งพี่น้อง นี่ให้มันเดือดประมาณนี้เลยครับ หนังที่เฮาจิ้มใส่กับน้ำส้มสายชูมันจะพองพี่น้อง นี่ทอดไปเลยครับ แล้วก็พยายามพลิกครับ เดี๋ยวมันจะไหม้พี่น้อง นี่ครับ จะประมาณนี้พี่น้อง นี่ โอ้ ตาแซ่บขนาด กรอบๆ เลยครับ
ตำข้าวปุ้นแซ่บๆ ครับมื้อนี้ ตำข้าวปุ้นแซ่บๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ มาอยู่กับผมช่องชายหล่า Channel พี่น้อง มื้อนี้เพิ่งฟื้นครับ <coughs> ไข้พี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยด้วยครับ มื้อนี้ไอ ได้เมนูเผ็ดๆ ส่วงๆ พี่น้อง ตำข้าวปุ้น แล้วก็ทอดขาหมูกรอบๆ พี่น้อง ผมเฮ็ดวิธีการทอดมาให้เบิ่งอยู่เด้อครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดบ่ยากพี่น้อง กรอบๆ แบบ นี่ครับ มาพี่น้อง ตำข้าวปุ้นแบบเผ็ดๆ ซวงๆ ครับ ใส่กับหมูกรอบ อยากซดน้ำพี่น้อง พี่น้อง สูตรนี้ขอบคุณเพื่อนหมวยด้วยครับ แซ่บอีหลี หมูกรอบแบบว่าฟินอีหลีพี่น้อง ตำใส่พริกแห้ง ตอนแรกคิดว่าสิถ่ายบ่ได้พี่น้อง <coughs> ไข้สูง ไข้ขึ้นสูง ไข้เป็นไข้ครับ <coughs> ไอเบิดคืน บ่ทันบ่ได้นอน ตัดสินใจครับ ย้านพี่ย้านน้อง <coughs> คิดฮอด ก็เลยมาถ่ายครับ <laughs> เจอกันค่ำๆ เนี่ยครับ มื้อนี้ ครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ชายหล่า Channel แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ตั้งใจมาเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับ ฟื้นลุกขึ้นมาครับ เป็นไข้ โอ้ นี่ก็สิไปกินยาแล้วก็นอนพักผ่อนต่อนะครับพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง จั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อครับ เดี๋ยวบ่สบายครับ <coughs> สำหรับมื้อนี้ครับ <coughs> ได้ตำข้าวปุ้นกับทอดขาหมูกรอบๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ